สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผัดกะเพราจ้า ผัดกะเพราพริกเขียว ผัดกะเพราพริกเขียวหนวดหมึก ผัดหนวดหมึกจ้าวันนี้ พริกแดงไม่มี ยายกานไปเก็บที่ต้นมา ได้มาหน่อยนึง นี่ผัดกะเพราหมึก หนวดหมึกพริกเขียว ใส่ครบทุกอย่างจ้า ใส่แล้ว ใส่น้ำมันหอย รสดี ซอส น้ำตาล เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊ว ซีอิ๊วนิดหน่อยจ้ะ ผัดกะเพราหนวดหมึกพริกเขียว น่ากินบ่เพื่อนๆ เรียบร้อย จัดจานเลยจ้า เรียบร้อยจ้า กินข้าวด้วยกันนะคะ